สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของ xaomsakarin นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงทางด้านของ map ที่มีชื่อว่า Shindo Life หรืออดีตที่เคยเป็นชื่อว่า Shinobi Life 2 นั่นเองนะครับผมนะซึ่งในคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงทางด้านของตัว map ที่มันกำลังจะกลับมาเปิดใหม่อีกหนึ่งครั้งครับผมซึ่งณตอนนี้เนี่ยทางด้านของ map Shindo Life เขาได้ทำการรับกู้มาจาก Roblox เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะถ้าเกิดเราลองไปสืบดีๆจาก Discord นะครับผมนี่เลยนะ เมื่อตอนวันที่ 20 นะครับผมเดือน 11 นะครับทางด้านของตัวShinobi Life 2 เนี่ยได้ทำการถูกปิดลงไปนะครับผมเนื่องจากทางด้านของNaruto RPG Group นะครับผมนะได้ทำการ Copy Strike นะครับผมนะเพราะว่าคำว่า Naruto เนี่ยมันเลยทำให้เกมนั้นต้อง shutdown ตัวเองเพื่อที่จะมาเปลี่ยนชื่อเกมอะไรต่างๆนะครับผมนะแล้วทางด้านของ Good News นะครับผมเมื่อวันที่ 22 เนี่ยทางด้านของ Shindo Life เนี่ยเขาก็ได้ทำการรับกู้มาแล้วนะครับผมนะจากทางด้านของ Roblox นั่นเองนะครับนะจากนั้นเขาก็ได้เริ่มทำการรีเมคเต็มเกมต่างๆนะครับผมนะรีเมคสถานที่หรือว่าทำอะไรต่างๆ ซึ่งให้มันออกไปจากทางด้านของตัวนารูโตะนั่นเองเพื่อเป็นการเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับผมนะซึ่งแล้วตอนวันที่ 25 นะครับผมนะทางด้านของ Shindo Life เนี่ยก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อมาแล้วนี่เองนะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของวันที่ 25 เนี่ยเขาได้บอกว่าทางด้านของ Roblox Staff เนี่ยเขาได้ทำการบอกว่าให้คำแนะนำพวกเราว่าเราควรทำไงกับเรื่องนี้ต่อนะครับผมนะพวกเราเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้กินอะไรกันเลยตั้งแต่เกมมันปิดตัวลงไปนะก็ฉันตั้งนาฬิกาปลุกตื่นขึ้นมาทุกๆ 2-3 ชั่วโมงอะไรว่ากันไป ซึ่งเขาก็ได้อธิบายนู่นนี่นั่นว่าเกมเนี่ยควรจะหาทางออกอย่างไรเพื่อให้กลับมาเปิดได้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมนะซึ่งณเมื่อวานนะครับผมตอนเวลา 8 โมงเช้าบ้านเราเนี่ยเขาก็ได้ทำการอัพคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า Shinobi Life 2 The Return นะครับผมนะซึ่งที่เขาตั้งคำว่า Shinobi Life เนี่ยเพื่อที่ว่าเกมมันจะได้คนจะได้รู้ว่าไอชินโดเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนเป็น Shinobi นะซึ่งณตอนเริ่มคลิปวิดีโอนะครับผมทางหน้าของ Channel Real Games นะครับผมก็คือ Channel ของ Developer ของทางหน้าของตัวเกม Shinobi Life เนี่ยก็ได้ทำการอัปโหลดอันนี้ขึ้นมาแล้วเขาบอกว่า 680,000 Subscriber ก่อนที่เกมจะเปิดตัวออกมาก็คือถ้าเกิดเขาบอกว่าเหมือนกับ Challenge คนดูตัวเองว่าถ้าเกิด sub ถึง 680,000 จะทำการกลับมาเปิดเกมอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งณตอนนี้นะครับผมนะ Subscribe ของ Channel Real Games เนี่ยได้ไปที่ 700,000 Subscriber ไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้อธิบายอะไรต่างๆนะครับผมเกี่ยวกับทางด้านของตัวคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะว่าเนี่ยทางด้านของเกมเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นชื่อ Shindo Life นะครับผมนะและนี่มันจะเป็นรูปวิดีโอเกมคร่าวๆนะครับผมนะนี่เลย ผมจะให้ดูคร่าวๆนะ ชื่อทางด้านของตัวชื่อไอเทมชื่อห ชื่ออะไรก็ตามอ่ะ อันเนี้ยผมไม่มั่นใจ Bloodline Back นะครับผมนี่ที่เขาว่ามาตรงนี้นะ นี่เขาก็ทำการเปลี่ยนชื่อ ability element อะไรต่างๆเขาได้ทำการเปลี่ยนชื่อเพื่อเลี่ยงลิขสิทธิ์แล้วนะครับผมนะ นี่เลยเห็นไหมเขาก็จะมีเปลี่ยนชื่ออะไรต่างๆนะครับ นี่เลยนะครับผมนี่อะไรประมาณนี้นะครับผมอย่างตรงนี้นะครับผมใน element bloodline sub ability companion อะไรต่างๆเขาได้ทำการเปลี่ยนชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คาดว่าเกมก็คงไม่น่าจะโดนลิขสิทธิ์เป็นรอบที่ 2 แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ map ทางด้านของตัว Shindo Life เอาไว้ใต้ description ละกันเผื่อใครจะเข้าไปดูนะ หรือถ้าเกิดใครจะถามนะครับผมว่าเกมมันจะกลับมาเปิดตอนไหน นี่เลยนะครับผมนะเขาได้ทำการเปิดทางด้านของตัว Event Live Stream ไว้ตอนช่วงประมาณตี 5นะครับผมนะของวันที่ 29 ก็คืออีกวันหนึ่งนะครับผมก็คือเกมจะมาเปิดในวันเสาร์ของบ้านเราตอนตี 5นะครับนะอันนี้จะเป็นเวลาเปิดของเกม Shindo Life นะครับผมนะถ้าเกิดใครอยากจะให้ทางด้านของตัวมันแจ้งเตือนนะครับผมก็สามารถกดตั้งการช่วยแจ้งเตือนเพื่อให้ live stream นี้มันแจ้งเตือนตอนตี 5นะครับผมเพื่อเราจะได้รู้ว่าเกมมันเปิดแล้วนั่นเอง ก็โอเคครับผมผมก็จะมาแจ้งข่าวสารประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันสำหรับทางด้านของตัวเกม Shindo Life หรือ Shinobi Life 2 นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เป็นเพียงเท่านี้นั่นเองก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนั่นเองสำหรับวันนี้ผมขอตัวกันลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวกลับลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ